โครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในลำดับนี้เรียนเชิญท่านนายกสมบูรณ์ โมทจิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนข่า เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเรียนเชิญครับ และเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดเทียนชัย ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์ โมทจิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนข่า ในนามคณะผู้บริหารท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานราชการในพื้นที่ และประสบนิกรชาวตำบลโพนข่า ที่ได้มาชุมนุมกันณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวาระนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์อันเป็นมหาศาลของประเทศชาติของและประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ ยังผล ให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนมีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ ในใจของพสกนิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบาทสมเด็จพระสยาม มหา ราชธิราชเจ้า ตลอดจน พระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรมหากษัตริย์ พระราช ทุกพระองค์ ได้โปรดประทานบันดาล อภิบาลให้ประชาชน ได้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนวนหมาย ใดให้สำเร็จดังหมาย สมพระหฤทัย ปรารถนา มีพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าแก่พสกนิกรชาวไทย ตราบจิรัตติกาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ